ยินดีต้อนรับสู่ช่อง FBA89 Official วันนี้เรามีบอล 5 คู่มาวิเคราะห์กัน ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
คู่แรกคู่เด็ดวันนี้เวสต์แฮมแพ้แบบน่าอับอายมาเมื่อวันเสาร์ เกมนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านยังไงก็ต้องใส่แรงฮึดเต็มที่แน่ กระนั้นฟอเรสต์เองก็แรงจูงใจเต็มที่ในการพบทีมกลุ่มนี้ตกชั้นด้วยกัน มองว่าอาจจะเป็นเกมที่สูสีและลงเอยด้วยผลเสมอกันไปในที่สุด ตามมาที่คู่ 2 ซาสซูโอโลเกมที่แล้วเล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก ภาพรวมเป็นรองทางปาม่าด้วยซ้ำ ด้านยูเวนตุสชวดชัยชนะอย่างน่าเสียดายทั้งที่มีโอกาส พวกเขาอาจจะไม่ใช่ทีมยิงเยอะ แต่ทรงบอลยังชัวร์กว่าเจ้าบ้าน เกมนี้ยิงหนึ่งลูกก็ยังได้เฮ อย่างน้อยก็คงเบียดเข้าวินไปได้ คู่ 3 ชื่อชั้นของไอวอรี่โคสต์ดูเหนือกว่า แต่บูกินาฟาโซทำผลงานไม่ธรรมดาเช่นกัน และยังวางแผนมาเล่นแบบรัดกุม ดังนั้นไอวอรี่โคสต์จึงอาจทำได้แค่เสมอในช่วงเวลาปกติ คู่ 4 กรานาดาทำผลงานตกลงไปในช่วงหลัง แม้ราโยบายากาโนจะมาเยือนด้วยสภาพไม่เต็มร้อยก็ตาม แต่ทีมเยือนยังมีทีเด็ดทีขาดเหนือกว่า จึงน่าจะบุกมาคว้าชัยสำเร็จ คู่สุดท้ายเลชเช่ ฟอร์มยังไม่นิ่ง เกมรุกของพวกเขายังคงเป็นจุดอ่อน ซีซั่นนี้เพิ่งทำได้แค่ 12 ประตูน้อยที่สุดในลีก ด้านโรม่าหวังกลับมาหลังความพ่ายแพ้ แม้จะมีปัญหาในเกมรับ แต่แนวรุกยังฝากความหวังได้ดี เกมนี้อย่างน้อยคงจะเบียดเข้าวินสำเร็จ